โอ้ยลงมาส่องเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งป่าย่านคนมาลักยามเบ็ด ได้เวลาก็ กินข้าวก็บ่เหนียวปานใดดอกข้าวก็ได้แต่มันได้เวลาแล้วก็สิกินซะก่อน เอ๊ะ ไผน้อบาดนี้เนาะ ว้ายผีบ้าทางใดเนาะบัดเนาะ ย่างพายถูปุ๋ยมาบัด คือส่งสีแม่แห้งแท้เนาะ ผีบ้าทางใดเนาะ พายถุงปุ๋ยมาบัด คือบ่เคยเห็นแท้มาอยู่หม้องนี้หลายปีแล้วคือบ่เห็นผีบ้าจักเทื่อเนาะ เอ๊ะ หรือว่าสายสืบ บ่ตำรวจบ่ เอ้า เบิ่งจั่งใดคือคุ้นๆหน้าคือยังเคยเห็นอยู่เดะเอ๊ะผู้ใดวะ ฮะบ่ทันกินดอกเข้าไปส่องมันซะก่อนไปถามมันก่อนเด้อ มาจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใด ว้าย คือคนรู้จักกันแต่เนาะบาดนี้ ว้าย บ้านผู้ใดเอามาตัวนี้ เจ้าไปจั่งใดมาจั่งใดก็ดีนี่
เอา
ฮะ
โอ้ย
เฮ็ดได้พายถุงปุ๋ยจั่งซี้
แม่นลุงจ่อยบ่
เออแม่นอยู่แม่นอยู่ ข้อยมาเบิ่งนะ
โอ้ย
เป็นจั่งใดเจ้าคือมาสภาพนี้บาดนี้
โอ้ยดีใจหลาย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
จั่งใดเนาะเฒ่าแก่รถแมคโครคือเป็นจั่งซี้เนาะแต่เก่าก็ว่าเจ้าพู้นแหล้วเสียร้อยล้านเจ้าคือมาสภาพนี้เจ้าเป็นหยัง
เมียป๋าตัวลุง
เมียป๋าบ่
เออ เขามีผัวไหมเขาเอาผัวไหมเขาไล่ข่อยหนี
มีผัวใหม่ โอ้ยเนาะแต่ในตวนทราบแท้เนาะบาดมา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 
ข้อยก็ได้แต่เสียค่าเค้กอีกนะมาเลย
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เก็บของห้างนี่ไป ซื้อน้ำซื้อหยังกินมันนำทาง
พอได้กินติโอ้ยเนาะแต่นี่ตวนทราบเนาะเอามากินข้าวกินน้ำเนาะกันก่อนมา
มีข้าวกินอยู่บ่ลุง
ก็มีพอได้กินอยู่ข่อยบ่ทันได้กินซ้ำดอกข้าวก็ได้
หิวแฮง หิวแฮงแฮง
ข่อยซื้อมากล่องหนึ่งข่อยบ่ทันได้กินอยู่ข่อยสิเสียสละให้เจ้ากินซะก่อน
โอ้ยดีใจหลายกันบ่พอลุงนี่ตายแท้ๆมื้อนี้
มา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  นั่ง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  โอ้ยคือส่งสิหิวแห้งเนาะ เอานี่ข้าวกล่องหนึ่งนี่เอา
ได้หยังกินล่ะลุง
ก็ผัดกะเพราปลาหมึกได้ล่ะ
โอ้ โห
โอ้ยหิวข้าวจนสั่น กินซะก่อนกินซะก่อนจังค่อยเว้าค่อยจากันดอกนะ มีหยังจังคุยกันเฮาน่ะ โอ้ยหิวข้าวจนสั่นพุ่นน่ะ เราก็บ่ได้ไปโรงทานเนาะเมื่อวานนี่ก็ได้ โรงทานหลายหลาย โอ้ยโชคดีตัวนี้ข่อยอัน ถือข้าวกล่องมานำนี่ก็ซั่นละแม่น บ่ได้กิน เป็นแต่หิวแห้งเนาะ แซ่บๆเอา
งามบ่ลุงงามบ่
เอาน้ำเอา พูดนะ ผมสั่นงอกๆโอ้ยเดี๋ยวตรวจสอบเดี๋ยวว่ามันลูกนก เอา กินน้ำให้มันใจดีซะก่อน อิ่มแล้วบ่บาดนี้
โอ้ยรอดตายแล้วลุงเอ้ย
เอา ไม่ค่อยถามซะบาดนี้
เอาถามหยัง
เรื่องราวมันเป็นจังไดมาจังไดก็ค่อย แต่ว่าข้อยได้ยินข่าวมาอยู่เด้ ไอ้ว่า เสี่ยร้อยล้านน่ะ อยู่ในเฟซน่ะ คือเมียป๋าว่าซั่นไปหาเอาเมียน้อยไปเปย์ผู้สาวละบาดนี้ เขาเลยป๋าถิ่มว่าซั่นเป็นข่าวดังอยู่เด้แต่ว่าหน้าคล้ายๆเจ้านี่ล่ะ
โอ้ยอยู่ไสลุงเจ้าได้ยินข่าวมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
มันแม่นเจ้าอยู่บ่
บ่แม่นข่อยบ่มีประวัติแบบนั้นดอกข่อยบ่โอ้ยข่อยบ่ซัวคือมันดอก
แม่นบ่
จังได๋จึงสิไปหาเปเมียน้อยปาเมียหลวงถิ่ม
มาคือกันคักเลย นี่ข่อยสิเปิดให้มันก็ได้นี่โทรศัพท์นี่ นี่ข่อยเบิ่งข่าวอยู่เมื่อวานนี่ ข่อยก็ว่ามันเจ้าคักๆเลยนี่ ที่ว่าเมียไล่หนีออกจากบ้านไปเอาเมียน้อยไปเปแล้วเงินเบิด เขาปาถิ่ม เจ้าคักเลยนี่เจ้าบ่เบิ่งดูนี่
เอ้ยมาเบิ่งดู
เอาแม่นบ่ล่ะ คือบ่ คือมันคู่แฝดกัน นั่น
ข่อย
ข่อยว่าแล้ว
โอ้ยเจ้าคือฮู้จักคือเห็นวะ
โอ้ยจะเป็นต้มข่อยคักเนาะโอ้ยเสียดายเขากล้องได้บาดนี้